พาคุณผู้ชมไปพูดถึงเรื่องของการออกโฉนดที่ดินหลายคนบอกว่าเป็นเรื่องยาก แต่ปัจจุบันเนี่ยนะคะทางกรมที่ดินเขามีโครงการบอกดิน ซึ่งถือว่าโครงการบอกดินนี้เป็นเรื่องของการนำนวัตกรรมมาผนวกรวมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้การออกโฉนดนั้นเร็วขึ้น เจ้าหน้าที่สามารถเข้าถึงพื้นที่ได้มากขึ้น และได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีด้วย เป็นอย่างไรไปติดตามกันนะคะ
ปัญหาสิทธิที่อยู่ ข้อขัดแย้งในที่ดินทำกิน ประชาชนที่มีที่ดินแต่ไม่มีโฉนด โครงการบอกดินจึงเกิดขึ้น ซึ่งจะเข้ามามีส่วนช่วยทำให้การออกโฉนดที่ดินนั้นง่าย สะดวก และรวดเร็วขึ้น จากแนวความคิดการจัดการบริหารที่ดินของรัฐบาลที่ต้องการให้ประชาชนได้มีโอกาสและมีสิทธิ์ในการถือครองที่ดินเพื่อการทำกินในที่ดินได้ตามสิทธิที่กฎหมายกำหนด โดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเป็นตัวช่วยให้การออกโฉนดที่ดินสะดวกรวดเร็วมากขึ้น โครงการบอกดินเกิดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมีการเปิดระบบรับแจ้งข้อมูลผ่านสื่อสังคมออนไลน์ในระบบ ไลน์ Official และต่อเนื่องด้วยโครงการบอกดิน สอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขยายความสะดวกให้กับประชาชนผ่านแอปพลิเคชัน Smart Lands ในโหมดบอกดิน ซึ่งในครั้งแรกนั้นมีผู้แจ้งความต้องการออกโฉนดมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ราย และอยู่นอกเขตที่ดินของรัฐซึ่งอาจออกโฉนดที่ดินได้มากกว่า หกพัน ราย ส่วนในโครงการบอกดิน สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการแจ้งความต้องการการออกโฉนดเพิ่มมากขึ้นถึง สี่แสน กว่าราย สูงขึ้นกว่าเดิมถึง สามพันเปอร์เซ็นต์ และอยู่นอกเขตที่ดินของรัฐซึ่งอาจออกโฉนดที่ดินได้มากกว่า สองแสน ราย โครงการบอกดินได้แสดงให้เห็นความต้องการของประชาชนที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของโครงการ ปัจจัยความสำเร็จของโครงการบอกดินนั้นก็คือเป็นการสื่อสารแบบสองทาง หรือ two-way communication เป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ ไลน์ Official Account และแอปพลิเคชัน Smart Land โหมดบอกดิน มีความแม่นยำด้วยข้อมูลและตำแหน่งที่ดินบนระบบแผนที่ ประชาชนสามารถแจ้งได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ยังช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางมายังกรมที่ดิน ลดข้อโต้แย้งเกี่ยวกับตำแหน่งที่ดิน และอีกหนึ่งประโยชน์นั่นก็คือช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถรวบรวมข้อมูลเพื่อวางแผนการเดินสำรวจในครั้งถัดไปได้ และเข้าถึงพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามเป้าหมายสูงสุดคือทำให้ประชาชนได้รับหลักประกันที่มั่นคงทางด้านที่อยู่อาศัยที่ดินทำกินได้รับสิทธิที่พึงได้ตามกฎหมายอย่างถูกต้องและในปีต่อไปโครงการบอกดินสามจะเปิดให้บริการในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ สำหรับประชาชนท่านใดที่สนใจสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Lands ได้ทั้งระบบ Android และ โอ เอส โดยเข้าไปยังโหมดบอกดินหรือสามารถเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางเว็บไซต์บอกดินสามรวมทั้งแอดไลน์ Official Account ที่ขึ้นอยู่นี้ครับ